สามีคนอื่นเขามารับภรรยาเขาตั้งแต่เช้าทั้งที่บ้านเขาห่างจากบริษัทตั้งสี่สิบกว่ากิโลเขายังมารับตรงตามเวลาหลังเลิกงานได้ แต่บ้านเราห่างจากบริษัทแค่แปดนาทีทำไมคุณต้องให้ฉันมารอคุณทุกวี่ทุกวันแบบนี้ด้วย
ก็รถมันติดนี่คุณ
รถติดเหรอ แล้วคุณช่วยออกจากบ้านให้เร็วกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไง
วันนี้คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย ที่ทำงานมีปัญหาอะไรหรือเปล่า คุณมีอะไรลองเล่าให้ผมฟังได้ไหม
เล่าให้คุณฟังมันมีอะไรดีขึ้น คุณมาช่วยฉันแก้ไขปัญหาหรือไง
คุณก็ลองเล่าให้ผมฟังก่อนสิ อย่างน้อยคุณจะได้สบายใจขึ้น เผื่อมีอะไรที่ผมสามารถช่วยคุณได้ไง
สามีคู่กรณีเป็นเพื่อนกับเจ้านาย ส่วนคุณ แค่ยามหน้าบริษัทคุณยังไม่รู้จักสักคนเลย
ผมก็แค่อยากช่วยคุณแก้ไขปัญหาที่คุณไปเจอมา แล้วดูคุณพูดสิ มันเกินไปหน่อยไหม
ใช่ที่ฉันพูดอ่ะมันเกินไป ก็ฉันเชื่อใจคุณมากเกินไปไงถึงได้มาแต่งงานกับคนอย่างคุณอ่ะ ฉันมั่นใจในตัวเองมากเกินไปถึงทำให้ชีวิตฉันเป็นแบบนี้ เลิกงานก็ดึกทุกวัน นี่ต้องกลับบ้านไปทำกับข้าวให้คุณกินเอง
ถ้าคุณคิดว่าการใช้ชีวิตแบบนี้ทุกวัน มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณรู้สึกแย่ ไม่มีความสุข รู้สึกไม่โอเคมากขนาดนี้ งั้นคุณก็ งั้นต่อไป คุณก็ไม่ต้องไปทำงานแล้วนะ
ทุกวันนี้ เรายังต้องผ่อนบ้าน ผ่อนรถอีก ไม่ทำงานได้ยังไงล่ะ
ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ผมก็แค่หางานทำเพิ่มอีกสองงาน มันอาจจะเหนื่อยหน่อย กลับดึกบ้าง เรื่องอื่นก็ไม่มีปัญหา อะไรที่ผมทำเพื่อคุณ ผมไหวอยู่แล้ว
แค่นี้คุณก็ทำงานหนักมากพอแล้ว ทำงานเพิ่มอีกสองงานเดี๋ยวร่างกายคุณจะไม่ไหวเอานะ
ไม่เป็นไรหรอกคุณ เออ ผมจำได้ว่าคุณอยากกินชาบูไม่ใช่เหรอ งั้นเราไปกินกันวันนี้เลยดีไหม
ฉันไม่อยากกินแล้ว กับข้าวที่บ้านก็ยังกินไม่หมดเลย ประหยัดได้นิดได้หน่อยก็ยังดี เรากลับไปกินข้าวที่บ้านดีกว่านะ
เมื่อกี้ขอบคุณนะ
ขอบคุณผมทำไม
ขอบคุณที่คุณไม่พูดคำนั้นออกมา